ครับก้อนเพิ่นก็จะออกลักษณะนี้ครับถ้าแห้งเนาะครับเนาะก็ให้เพิ่นกินเบิ่งนี่ครับ เป็นบ่อปลาสวายนะครับโยนลงแล้วไปเลยครับพี่น้องพูนพูนพูนไล่กินไปเรื่อยๆแล้วครับผม ข้อดีของเฮาอยู่เฮาเฮ็ดไว้อยู่นี่ก็โยนให้ปลากินได้เลยครับโยนลงใกล้ๆนี่ครับ นี่ ข้างล่างนี่ก็คือ ปูนครับมากินแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมา ให้อาหารปลายามมื้อแลงนะครับเนาะเฮาจะไปเบิ่งอาหารปั้นก้อนเฮา ว่าเพิ่นแห้งหรือยังเนาะครับเนาะว่าตรงนี้ก็คือยามมื้อแลงเด้อครับพี่น้องเด้อบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเลาะชมสวนคือเก่าครับผมเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งอาหารปั้นก้อนเฮาครับผมเนาะยามมื้อแลงครับผมบรรยากาศยามค่ำๆจักหน่อย จะพาพี่น้องไปเอาอาหารปั้นก้อนนะครับเนาะมาโยนให้ปลาเฮากิน ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับอาหารปั้นก้อนเฮาเนาะครับเนาะมาเบิ่งครับว่าเพิ่นแห้งดีหรือยังโอ้รุ่นนี้ก็พอใช้ได้แล้วครับพี่น้อง ยามมื้อแลงก็อยากกล้องมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่าเราจะมาให้อาหารก้อน ยามมื้อแลงนำแหน่นี่ครับนี่ก็คือ ข้อดีของเฮาอยู่เฮาเฮ็ดไว้อยู่นี่ก็โยนให้ปลากินได้เลยครับ โยนลงใกล้ๆนี่ครับ นี่ ข้างล่างนี่ก็คือ ปูนครับมากินแล้ว ปลาเฮาก็จะพากันมาไล่กินอยู่แบบนี้นะครับผม ปูนครับเป็นปลาทับทิมเป็นปลานิลนี่ครับปูน มาไล่กินกันแซวๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งบ่อปลาสวายนำแหน่ครับเฮาก็จะไปให้อาหาร ปลาอยู่ข้างล่างนำเนาะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นบ่อปลาสวาย นี่ครับกล้วยเฮาก็ได้กินไปเรื่อยๆได้ครับเด้อนี่โซนข้างบนนี่ โอ้กำลังออก ปีอีกครับผมนี่ออกปีมาเรื่อยๆเพิ่นจะออก แดงๆแหน่จักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่านี่ก็คือจะค่ำแล้ว พระอาทิตย์เพิ่น ตกดินครับนี่ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วแต่ว่าเพิ่นจะออกแสงแดด สว่างจ้าจักหน่อย นี่ครับกล้องเฮาก็เลยพลอยออกสีแดงๆไปนำ มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนำแหน่ เฮาก็จะมาโยนให้ ปลาสวายเลยครับผม มาเบิ่งว่าปลาสวายเฮาจะกินดีบ่ นี่ครับก้อนเพิ่นก็จะออกลักษณะนี้ครับถ้าแห้งเนาะครับเนาะก็คือยาม ถ้าเพิ่นแห้งเฮาจะ ได้ครับผมตัวนี้ก็คืออยู่ประมาณ ตากไว้อยู่ประมาณสามแดดเด้อพี่น้องเด้อบ่าวน้องตากไว้อยู่สามมื้อเดี๋ยวมาโยนลงไปให้เพิ่นกินเบิ่งนี่ครับ เป็นบ่อปลาสวายนะครับโยนลงแล้วไปเลยครับพี่น้องพูนพูนพูนไล่กินไปเรื่อยๆแล้วครับผม นี่ก็คือข้อดีของอาหารปั้นก้อนเฮานะครับเนาะ สิซอยให้เฮาลดต้นทุน ได้ครับผมตรงนี้ก็คือ บ่าวน้องนี่จะบ่ค่อยได้ให้อาหารเม็ดเลยนะครับเด้อจะให้อาหารที่เฮาเฮ็ดเอาเองคุณครับเพิ่นก็จะพากันไล่กินไปเรื่อยๆ เป็นบ่อปลาสวายนี่ครับ บ่อปลาสวายปลาสวายก็เริ่มโตใหญ่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดตรงนี้คือขุดบ่ออยู่นี่มาก็ประมาณ สามปีแล้วครับผมพี่น้องตรงนี้บ่าวน้องเอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะครับเนาะ บ่อปลาเฮานี่ คุณครับเพิ่นก็ยัง พากันมาแล่นกินแซ่บๆคือเก่า ขนาดของบ่อปลาสวายนี่ก็จะบ่เท่ากันนะครับเด้อกับ ห้าบ่อทั้งเบิดนี่ครับ อยู่เฮ็ดอยู่นี่ห้าบ่อหกบ่อใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับความ ความกว้างนี่อยู่เจ็ดเมตรเด้อครับพี่น้องเด้อความยาวนี่อยู่ประมาณสิบเอ็ดเมตรเนาะครับเนาะก็สิ ขันกันมา แต่ละบ่อนี่จะบ่เท่ากัน มาครับ ก้อนที่สองเฮา โยนลงไปอีกครับ ก้อนที่สองแล้วพูนครับ ไล่กินอีกแล้ว นี่คือเป็นก้อนที่สองแล้วครับผมให้อาหารปลา จะค่ำๆแหน่จักหน่อยครับผม มาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามค่ำๆนำแหน่จักหน่อยครับ บ่าวน้องกับพาพี่น้องมา เลาะส้มสวนเฮาคือเก่าล่ะครับผมให้อาหารปลาลดต้นทุน นี่ครับ ก็คือดีแล้วนี่เพิ่นก็สิไล่กินอยู่จั่งซี้ครับก็สิได้ออกกำลังกายไปในตัว นำแหน่ นี่ครับความลึกนี่ก็อยู่เมตรหนึ่งนะครับเด้อ ก็รวมคันนานำแหน่ก็อยู่ประมาณ เมตรห้าสิบครับผมอยู่ตรงนี้ครับก็มาเฮ็ดเป็นคลอง ร่องน้ำไว้นี่ครับ กล้องเริ่มจะมั่วแหน่จักหน่อยแล้วครับพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นค่ำแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับผมเฮาก็พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงยามค่ำนำแหน่ ก็สิโยนไว้จั่งซี้ครับเพิ่นก็จะพากันไล่กินอยู่ตาม ขอบสาเฮานี่นะครับ กลายเป็นได้ออกกำลังกายไปในตัว เนาะครับเนาะพู้นครับพี่น้องเบิ่งโตปลานี่ก็จะ ว่าแต่โยนลงไปนะครับเด้อบ่อนี่ก็โยนลงไปอยู่ประมาณจัก สามถึงสี่ก้อนนะครับเด้อนี่โยนลงไปอีกครับพี่น้อง โยนลงไปไกลๆพู้นครับเพิ่นก็จะไล่กิน มาแล้วมาแล้วครับ ไล่เข้ามาฟังคือเก่า พู้นครับโตปลานี่ก็จะมีแต่โต ใหญ่ๆโตงามเบิดแล้ว บ่อปลาสวาย โยนลงไปนี่ก็พู้นครับ สิไล่กินกันอยู่จั่งซี้แหละครับผม มาเบิ่ง เลยพู้นครับพี่น้องเบิ่งอู้ เป็นตาเบิ่งไปอีกแบบหนึ่งครับผมนี่ปกติบ่าวน้องก็จะให้ตอนกลางคืนนะครับเด้อ ก็คือกลางคืนนี่เราก็สิโยนลงไปเลย สี่ก้อนครับบ่อนี่เนาะปลาสวายนี่ก็ เหลืออยู่ประมาณจัก สองร้อยกว่าตัวแล้วครับผมเพราะว่าเอามาเลี้ยงไว้อยู่สี่ร้อยเราก็ขายไปนำแหน่นะครับเนาะแบ่งปันให้เพิ่นเอาไป ปล่อยนำแหน่ครับผมตรงนี้นะครับเนาะ ก็คือเฮาก็จะ เหลือนั้นเฮาก็จะเป็น ไว้ครับเป็นเมนูเป็นอาหารเฮานี่แหละครับผมพอได้อยากได้กิน ตาม สวนเฮาเพิ่นครับโยนไปอีกแล้ว นี่ ปูนครับนี่คือก้อนที่ ก้อนที่สี่ครับพี่น้องนี่มาแล้วมาแล้วไล่กินอีกแล้ว เต็มเลยครับ ส่วนมากก็ตรงนี้ก็คือบ่ได้ให้อาหารเม็ดเลยครับผมก็เป็นอาหารก้อนถ้าให้อาหารก้อนแล้วๆนี่ครับเพิ่นแห้งเพิ่นก็จะ พากันมาไล่กิน ก็คือเราจะโยนลงไปเบิ่งได้เลยครับผมถ้าเพิ่นบ่ทันแห้งอาหารก้อนเฮานี่จะจมเนาะครับเนาะ อาหารก้อนจะจมครับผม มาครับนี่มาเบิ่ง บรรยากาศ ยามค่ำๆนี่ แสงพระอาทิตย์ลงแล้วครับผมก็ค่ำแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ พาพี่น้องมา เล่นตามสวนเฮานี่นะครับผม ให้อาหารก้อนแล้วก็เลาะตามสวนผักพายผักกันจ่องเฮาครับผม นี่เบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ก็คือเพิ่นจะไล่กินอยู่จั่งซี้แหละครับผมก็ ให้ไปประมาณจัก สี่ถึงห้าก้อนนี่ก็แป๊บเดียว นี่แหละครับผมบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่น สวนแล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ